สบายดีกันอีกรอบพี่น้องเบิ่งแน่ผู้
สบายดี
พูด
ลูก
เบิ่งแน่ยายกลมนะ
สบายดี
ถ้ามีป้อนเขาลูก
ตอนไหนเนาะ สบายดีใช่ไหม
สบายดี สบายดี
สบายดีตอนแรกโอ้ยแต่ท่านหนาเหี่ยวอีที่ไทยปีนี้ผัดเบิ่งยังออกก่อน
ยังไม่ไทย นานนี่
เฒ่าทอนบอกว่าอัน
คนเฒ่าเลย
เฒ่าทอนว่าอย่ามาถ่ายเอากูได้กูมันจอยอายเขาเพิ่นว่า กูไปเบิ่งทีมงานที่เบิ่งในกระดอกกระเดีย ทีมงานขนเข่าคนมาหลายโอ้ยเสียกาม พี่น้องเอ้ย ขนเข่าลายอีดีอีลอทั้งผู้บ่าว ผู้สาว โคตรว่าคนเข่า
สบายดีพี่น้องนี่แล้วพ่อกับตาน้องกามเนาะ หาคนเขาแล้วพี่น้อง
กินข้าวคำใหญ่แท้ ทีมงานผู้สาวหลายคู่หลายคนมื้อนี้มาร่วมด้วยช่วยกันเนาะ 2 4 6 8 10 11 12 13ปุ้ย ครบเครื่องมื้อนี้ดูที่นะยายทัน10 กว่าคนเลยมื้อนี้นะ น้องกามก็กินข้าวไปน้ำ นั่งรถไถไปน้ำ ตีนถีบเลย เอามาเบาแม่ตัวนะ ข้าวเดียวพี่น้องเอ้ยหลายมือหลายตีนเป็น10เป็นซาว มื้อนี้ประกาศหาเจ๊ตุ๋ยเนาะเจ๊ตุ๋ยกับสาวอาจมาเบิ่งเด้อคุยเนี่ยคนไปทิมกับบ่เบิดมื้อนี้นะมึงแน่ ตั้งโกโดเกเดอยู่มื้อนี้นั่น หลายกระดอกกระเดี้ย พ้อกันอีกรอบที่ 3 บรรยากาศตอนแลงๆ มื้อนี้ที่เป็นข้าวดอ ตัวเขียวๆ อยู่นั่นก็สิเป็นประมาณว่าข้าวกลางพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ สิถอยไปเลยบ่นี่ ถอยลงเลยบ่ ไปขนมาผู้ละสองมัดนำผู้นั้น มันยาก เก็บมาโลดนะ เฮ้ย มันได้บ่ มันสิบ่ยากบ่ ผู้ถอยบ่ โอ้ ดื่มคนละผิวอีก ส่วนเบากิ่ง บรรยากาศรอบแลงๆ พี่น้อง ทักทายสบายดีกับน้องอ้วน กับบ่าวอู่คนโก้ มาพ้อกับบ่าวอู่คนโก้อีกคือเก่า เอา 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 หลายคู่หลายคนซอยกันพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ คือกระทึกอยู่ เอาเร่งแน่ เร่งแน่ เดี๋ยวไปแล้วเหรอ ขี่มันเงียงๆ เลย มันปีนเด้อ ปีนแต่เฮือนมาล่ะ โหดมึงแน่ พุบพับพุบพับอยู่ โหดพี่น้องเอ้ย จะแม่นว่าหลาย จะแม่นจักคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 คน เฉพาะคนขนอยู่ในนี่เลย บ่รวมคนเบิ่ง มื้อนี้นะ เดี๋ยวเอาลง YouTube แล้ว แล้วก็สิแชร์ลงหน้าเฟซนำ โอ้ บ่าวเบียร์นี่ขึ้นไปเฮ็ดอีกบ่นี่นะ บ่าวเบียร์ เหียซะเหียซะอิหยังก็บ่ได้สน ขอแต่แล้ว เหียเท่าใดก็บ่ว่า ขอแต่แล้ว ทำงานรับจ้างพวกนี้ รับจ้างพลังใบ รับจ้างเป็นหมอได้นี่นะพี่น้อง ป๊าดติโต โพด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  นี่ก็สิเป็นบ่าวเบียร์เนาะ นักมือขับรถไถ
โอ้ อยู่แล้ว ขับรถไถ บ่าวกาม บ่าวแม่ ภาคแม่บ่าวกาม
ฝากกดติดตามช่องบ่าวซ้อนคนนอนนานเด้อ
โอ้ย เขียวเฮาน่ะย่าน เป็นแต่ย่านเขียว เธอเว้าแนวนี้เพิ่น น้องกาม อ้าว เบียร์ เบียร์ ตัวคือหัวน้องกาม ตัวมาวางนี่เด้เบียร์ วางนี่ เออเนาะ พอแล้ว เอาไป
วิวเนาะพี่น้อง
น้องกามจับดีๆ เด้อ ตกลงไปใส่ตีนรถไถเด้อ พอดีรถเด้อย่างหยาบๆ อยู่กับบ่เบิดจักเทื่อคนน่ะ ความมันหลายน่ะ โอ้ อีวิวมันเป็นผู้สาวแล้วนี่เนาะ วิวลูกยายแปลกเด้อนี่นะตะพล อย่าเจ้าลืม ไผเบิ้ล500ปลายนะ
เดี๋ยวมาว่า ประหยัดเลยเนาะ
นะเอาเดี๋ยวนี้เอาเดี๋ยวนี้
เนาะ นี่ค่ะเจบิว
โอ้ยไทยพี่น้องแล้วเบิ่งให้เนาะ
ลูกหลานเลย
เจ้าก็นั่งธรรมดา
ลูกหลานเบิดแล้วนี่เนาะ
ลูกหลานได้
สำบายแล้วมีแต่ลูกหลานซอยแล้วนะผู้
เอาโก้งขึ้นทั้งนั้นก็ได้บ่ โอ้เมื่อกี้ทั้งนั้นเนี่ย
มันเป็นโง่เฮียงกระดอกกระเดียแท้ ขี่ต่ำพาดไปแล้วนะ เฮ็ดคลิปเอ้ยสั้นสิว่าเฮ็ดคลิปบ่ อุ้ย เจ๊กลมนี่นะป้อนข้าวลูกตั้งแต่เท่าไดนี่นะ ตั้งแต่เที่ยงยังบ่แล้วอยู่
ตู้สิพี่ก็ลูก
โพดโพด อ้าวก็เดี๋ยวว่าอันต้อมบ่แม่นบ่อันนี้นะ ก็เดี๋ยวว่าซื้ออยู่บ้านคึมบ่แม่นบ่นี่นะ
ซีมซื้อ อ๋อ
อุ้ยมันขึ้นต่อแล้วบัดนี้รถไถนะกะ เหยียบมันหักรถต่อซ้ำนั่นนะ โอ้ย ไปดีพี่น้องเด้ออิน เออหมออินก็ยังสบายดีพี่น้อง
เบิร์นสบายดีพี่น้องอ่ะแม่ลูก
มามามา
สบายดี เรืออยู่บ่เงินใส่น้ำมันจังหวัด
มันสิเฮียนั่น
แกให้พุ่น เรือจังหวัด
จันเร็วอ่ะ
บน100 บาทอะว่ามันอยากได้นะว่าบ่แล้วอยู่นี่นะ
มันอยากไปใช้หนีรถอีกเลยมันไปรับค่ารถอีกเลย100 บาท
รถไปอีก
รถมันไปแปลงรถ
ได้เลยสิเว้าหยอกว่าสิเว้าหยอกมันยืมไปไว้กันเนาะ
จะบอกมันนั่นสิมัน
กำลังสิเว้าหยอกมันตรงนึงนี่
รถเอียง
ไปแปลงรถแม่เอาเงินให้แล้ว
อย่าเหยียบตีนนะ
แปลงรถนะมันนี่แล้วไปแปลงไม้แล้วก็เซ็นไว้
จักหน่อยก็แล้วจักหน่อยก็แล้ว เพราะว่าคนมาซอยแล้วหลายต้องห่วงแล้วดอกเยทันน่ะ
ต้องห่วงแล้วได้เป็นทันเนาะ ซอยได้หลายสิ หลายอยู่เด้อนี่
ต้องห่วงแล้วดอกหน้าเล่าบอกได้หลายหนึงนี่ โอ้ผู้มัดกาลุงจานเป็นผู้มัด ยังถ่านั่นได้ วันที่เขาตัดเข่านะฮะสิไปทายนั่น ทายทีมงานเขาอันเสียงอันพระเต่าเสียงกี้ได้หลายๆอันนี้ แต่รับจับไว้ในไอซีอันนั้นนะ จับอันนั้นแนวดมนั่น แนวอื่นน่ะมันเป็นยัง มาได้เราไปเบิ้งเด้อ10 ปีข้างหลังแล้วก็ไปเบิ้งบัดนี้ใน YouTube นั่น
แอปนี่ลูกเก็บแป้งนี่นะวันนี้
ลูกเจ็บแปลก เห็นกับเบิ้งแล้วมีแต่ลูกหลานซ้ำสิเห็นลูกแล้วเป็นสาวไปแล้ว
ต้องเอาหัวนั้นมันสอง บ้านอัน
โหด
นักเกลือกับอะไรพวกหัวก็มีได้คนละออกมาเลี้ยงว่า
เราได้มันแซงอีกบัดนี้
หัวมันใหญ่
ลง YouTube
เขาบ่มักหัวใหญ่เขามักหัวน้อยๆเขาร้อง
ตัวน้อยๆนี่บ่แซ่บบ่
มันแซ่บหัวน้อย
กัดกินให้เนาะกอดๆเราบ่
ไปดู บ่าวซ้อนขึ้นเลย
นี่นะช่างอีดำบัดอันน้องอีพึ่งน่ะเด้ มันได้
เราปรึกษาเรื่องสิไป
ได้นั่นเราไป
กลมันแซงบาทนี่เจกลมนี่
กูก็จะไปก้นนะ
ไปทางนั้นแล้ว
ดงมันมีลาย
มีแต่หัวใหญ่คอยจะกินเป็นตู้ปีกายมันใหายนะหัวน้อยเด้อบ่เอาหัวใหญ่ เออผมบ่มักหัวใหญ่นะ หัวกะโหลกแหละ
เราแฮงอยากพ่อสำบีแข้งนี่ผมมันจึงในลายไว้
บ่มักนี่ มักน้อยนี่
ลูกหลานโอ้ย นี่บิวโตเนี่ยเอาปากกานี่ไอ้สนับสนุนแล้วบักขับรถไทยนี่มึงเนี่ยมันเฮ็ดเวียกเก่งนี่เลย ไทยนะเก่งๆเลยบิว อันนี้ได้ เก่งกระดอกบักอันนี้นะแข็งแรงนี่เฮ็ดหยังกัน
หอยบ่พิษเมานะอัน มาขาย
เราซื้อมันแซงเลย
ไปบ้านนายงไหน หากดมันแซง
ป้าให้พ้นห้ำหรือบ่เข่ากันแล้วเตะเลยบ่
บ่กลมันแซงบ่เคยกล
เขาจะไปถ่ายคลิปโลดกันไปกลมันแซงเลย
ก่อนเฮาเกี่ยวกับมันงานอยู่จ้ะไปกินปลา
โหดอีหลีอีลอเนาะนี่เนาะ ลูกหลานหลายอีหลีนี่เบิ่งแน่ไม่ใช่ทันนี่นั่น โหดอีหลีพี่น้องเอ้ยเห็นให้คือทอดเห็นตัวเองข้าวยังน้อยเลยเห็นแบบนี้นะก็ม่วนประเดี๋ยวนี้นั่นเฒ่าไปแล้วจะแม่นบ่ม่วนแม่นหยังก็ จะกลับไปเป็นเด็กน้อยโอ้โพดมัดเข่าดอกอันนี้นะ ยึง จักมัดไปยังกระดอกกระเดี้ยนึงก็จะจับขึ้นบ่ได้
เฮ้ยจูกจัดไปจัดมาที่อยู่ครับไปครับมาเนี่ย ยิงมาขอบแล้วนั่นนะกิ้ง
บัดเข่าเฮาก็ไปค้นให้ได้เฮาสิจ้างนี่โอ้ยหมอนี่ ถ้าไปเบิ่งอยู่ท่อง YouTube บ่าวซ้อนได้สิแซ่ลงหน้าเฟซพร้อมได้นี่นะ ฮะ ให้บ่าวอู คุยล้นเพิ่น เห็น คนรวยได้อู นะ ดูอีหลีลูกหลานยายทัน คนเก่งๆ ลูกดาราก็ยังหิวได้ฮอด2มัดผู้เบิ่งแหน่4มัดผู้ บีเดอสกา สาวพัน มันบ่เป็นหยังอันทอมนั้นอันยาสูบนั่นจะบ่ต้องมันยังเห็น บ่เกี่ยวกันทอมนะเพราะยา YouTube เราบ่ฮู้ดอก โหดเด้อ FC คนใดใจดีอยากฝากเงินมาซื้อน้ำสวรรค์ก็ให้ซื้อฝากมาเด้อ พี่น้องอยู่แคนาดาก็ฝากมาให้ลูกให้หลานซื้อกินแน่ โอนเข้ามาเลย Super Thanks เข้ามาเลยในบัญชีนี่เลย น้องกาม <laughs> อิน สบายดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีพี่น้อง
เออ เออ <laughs> สบายดีพี่น้อง มานำกัน <laughs> มายืนเรียงแถวกันถ่ายรูปไปแน่ มาสิถ่ายรูปไปเฮ็ดหน้าปกอันนี้นี่มา ถ่ายไปเบิ่ง มายืนเรียงแถวกันทั้งพี้ โอ้ย กล้องก็บ่ได้ขี้ร้ายถ่ายปีได้นี่นะ งามเบิดคู่คนได้นี่ คันถ่ายเข้าไปนะ สิไปถ่าย พี่เสี่ยกาม เสี่ยกามมา ฉายาขี้โม้ใหญ่ นี่ก็คือนักขี้โม้ประจำหมู่บ้านหนองแดงเฮาเนาะพี่น้อง หลายแฮงอีหลี ขึ้นเต็มอยู่ในรถไถนี่เลยนะ สิถ่ายรูปไว้นี่จักรูปหนึ่งนี่มา ขึ้นเต็มอยู่ในรถไถนี่แน่ สิถ่ายรูปนี่รูปหนึ่งก็พอมา อินเว้าก่อน ตัวสิเว้าแนวใด
มาสิเว้านี่สิ สบายดีพี่น้อง บ้านน้ำพอง บ้านหนองแดงเด้อ มาพ้อกับน้องกามเนาะ สิอิน
บ่อยากเอาเข้าใกล้พี่น้องเอ้ย ย่านแข้วน้องกามซั่วกล้อง อะหยัง อะหยังมาไหม
หาเจ๊ตุ้ยตุ้ยเด้อ
เออ ป้า
บ่าวลางูจะมัดข้าวนะฮะ บ่าวลางู บ่าวลางู เอ้ย เอียง เอียง เอียง
โอ้ย อันนี้ก็พ่อใหญ่จาน เฮาเดียวว่าเจ้าเคยบวชได้บ่ล่ะ ชื่อจาน มีแต่เบียดบ่
มัดสุดท้ายโลด
มัดสุดท้าย เอามัดใหญ่ๆ บ่แห้งเนาะลุงกำ เนาะลุงจาน ไฮ่นั่นเด้ซะ ไฮ่นั่นสิมัดอยู่ โคตรหลาย ไม่ทัน เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วบ่าวซอนก็สิได้อำลาพาจากพี่จากน้องแล้วจังไปพ้อกันคลิปหน้าในมื้ออื่นก็แล้วกันพี่น้อง